กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knights Rebirth นั่นเองครับอ่าทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมของผมเป็นภาษาไทย ตอนนี้ที่กลุ่มเนี่ยเขาพากันทำภาษาไทยกันแล้วเนาะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมเนี่ยทำภาษาไทยกันแล้วก็เครดิตที่มาเนี่ยผมขึ้นให้ดังนี้เลยนะครับผมสามารถไปเข้ากลุ่มแล้วก็ไปหาพี่คนนี้ได้นะครับผมสอบถามถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะถามเรื่องอะไรเนาะแต่ส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยก็จะเอาเครดิตจากตรงนี้แหละมาสอนท่านผู้ชมเนี่ยให้ดูกันว่าวิธีการทำนะครับผมมันทำยังไงให้เป็นภาษาไทยทั้งเนื้อเรื่องทั้ง skill ตัวละครถูกแปลมาหมดแล้วนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นทางด้านของภาษาที่ถูกแปลอยู่ในเกมอยู่แล้วเนาะเขารอเปิดเป็นเวอร์ชัน global แต่ตอนนี้เขาเปิดแค่เกาหลีก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะสื่อให้เห็นว่าทางด้านของทีมงานเนี่ยเขาเตรียมที่จะเปิดแล้วก็มีภาษาไทยอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมว่าเขาเปิดเพียงแค่ที่เกาหลีและก็ขอบอกวงเล็บใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับผมสามารถทำได้เฉพาะ พี ซี เท่านั้นถามว่าทำไมถึงทำได้เฉพาะ พี ซี หนึ่งเลยคือตัวนี้เนี่ยผมใช้เป็นโปรแกรมจำลอง Android นะครับผมอ่ะซึ่งมันเป็นบน พี ซี ใช่ไหมล่ะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็จะพาไปทำเวอร์ชัน พี ซี อีกอย่างหนึ่งด้วยแล้วทำไม Android ผมถึงไม่สอนล่ะ Android เนี่ยผมไม่แนะนำเนื่องจากมันจะเป็นจะต้อง root เครื่องมันอันตรายต่อเครื่องของคุณยังไงผมก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ย root เครื่องเพื่อมาทำ mod ภาษาไทยแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเครื่อง Android ของคุณเนี่ยทำได้ก็แล้วไปนะครับผมอ่ะเอาไว้เป็นประมาณนี้กันแล้วกันถ้าเกิดว่าใครมี Android เวอร์ชันสูงเนี่ยทำไม่ได้อย่างแน่นอนครับจะต้อง root เครื่องเนาะแต่ไม่ต้องน้อยใจไปครับสำหรับ iOS แล้วก็ Android ยังมี LagoFast ที่เอาไว้ลด ping เพิ่มความลื่นไหลใช้งานง่ายนะครับผมเชื่อมต่อ วี พี เอ็น นะแถมยังมีระบบแปลภาษาอีกด้วยเน้นย้ำว่าใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะและยังมีทางด้านของระบบ พี ซี อีกสำหรับใครที่ไม่อยากจะลง mod ซึ่งสำหรับ LagoFast เนี่ยเพียงดาวน์โหลดก็สามารถทดลองได้ฟรีแล้วอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะบอกได้เลยว่าไม่ต้องลง mod ไม่ต้อง root เครื่องให้มันมีปัญหาแล้วก็พร้อมรองรับกับอีกหลายเกมโคตรที่จะเยอะอย่างมากเลยสำหรับสายผีน้อยที่ชอบเล่นเกมต่างประเทศเนี่ยคุณจะต้องมีติดเครื่องไว้เลยครับเอาไว้ลด ping ลด lag แล้วก็แปลภาษาได้อีกด้วยและก็อีกอย่างครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน พี ซี ของคุณอย่างเช่นการเล่นเกมนี้บน พี ซี เนี่ยเนื่องจาก พี ซี มันติดเบอร์ใช่ไหมเล่นไม่ได้คุณก็สามารถไปดาวน์โหลดเป็น LDPlayer เก้า ได้ครับในการที่คุณเนี่ยจะสมัครมาเล่นทางด้านของ Seven Knights Rebirth นั่นเองครับขั้นตอนแรกครับเราต้องมีตัวเกมตัวนี้ที่สามารถเข้าได้ซึ่งวิธีการทำเนี่ยวิธีการมุดผมแนะนำไปแล้วเนาะสามารถกลับไปดูคลิปที่แล้วได้แล้วก็อย่างถัดไปครับสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมีก็คือไฟล์ mod นั่นเองอ่ะให้เรากดไปที่ Google ครับผมเดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยก็แล้วกันจากนั้นกดดาวน์โหลด mod ไปได้เลยครับเดี๋ยวเปิดจอใหญ่ก่อนโอเครอดาวน์โหลด mod สักครู่ mod ไม่ได้ไฟล์ใหญ่นะครับผมโหลดแป๊บเดียวแต่ทำไมหมุนติ้วอยู่เนี่ย <laughs> โอเคจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยไปที่ Google Play Store จากนั้น search คำว่าตัวจัดการไฟล์นะครับผมเพื่อความง่ายดายนะอ่ะปึ๊บแล้วก็เลื่อนผมจะใช้เป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการกดเปิดไปได้เลยครับจากนั้นคลิกไปที่ข้อมูลภายในครับแล้วก็ทำการกดไปที่ Android นะครับผม Data จากนั้นครับหาโลโก้เกมเนี่ย com dot netmarble อ่ะกดเข้าไปครับไฟล์แล้วก็ ที เอส เค จี บี อ่าจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยสร้างไฟล์ mod ขึ้นมาเลยโดยการที่กดขีดด้านบนกดอ่าใหม่ครับผมปึ๊บแล้วก็อ่าแฟ้มหรือไฟล์วะแฟ้มใช่ไหมอ่าแฟ้มแล้วก็ใส่เป็นคำว่า mod ลูกน้ำแบบนี้นะครับผมแล้วก็ mod ใครใส่ลูกน้ำไม่ได้ก็ก๊อปไว้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะโอเคจะเป็นประมาณนี้จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยกลับไปที่เดิมเลยที่เก็บข้อมูลภายในแล้วก็ทำการกดไปที่ดาวน์โหลดครับจากนั้นให้ทุกคนเนี่ยแตกไฟล์ตัวนี้ออกมาเลยนะครับผมกดเพิ่มเติมแล้วก็แตกไฟล์ตรงไหนเอ่ยอ่ะแตกไฟล์ไปที่ตกลงไปเลยครับนี่เราก็จะได้เป็นโปรเจกต์รีนะครับผมตรงนี้กดเข้าไปครับ Copy ไฟล์ตรงนี้มากดคัดลอกไปเลยนะจากนั้นให้ทุกคนเนี่ยกดกลับไปที่เดิมครับถ้าเกิดว่าใครกดปิดไปแล้วก็ทำตามเดิมนะอ่าก็คือข้อมูลภายในนะสุดท้ายเราก็มาสอนอยู่ดี <laughs> Android Data แล้วก็ com dot netmarble กดไฟล์เข้าไปครับผม ที เอส เค จี บี อ่ะแล้วก็กดเข้าไปที่ mod แล้วกดวางไปได้เลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามารันเกมกันดีกว่านะครับผมว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านี่ไงเรียบร้อยครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะก็จะเป็นภาษาไทยถึงแม้ว่าข้างนอกเนี่ยมันจะยังเป็นภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีอยู่นะครับผมแต่กดเข้าไปก็คือได้นะนี่เห็นไหมนี่เป็นภาษาไทยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันทั้งเนื้อเรื่องอะไรเนี่ยถูกแปลไว้หมดแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นไฟล์จากน่าจะเป็นทางด้านของตัวเกมนี่แหละตัดการเชื่อมต่ออีกแล้ว <laughs> ตัดการเชื่อมต่ออะไรวะเนี่ยโอเคนะฮะขออภัยครับเซิร์ฟมันเน่าๆเดี๋ยวเข้าอีกรอบหนึ่งนะ นี่นะครับผมพัฒนาอุปกรณ์โหเรียกดูดิแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเป็นไงภาษาไทยเกือบทั้งหมดครับทุกคนแทบไม่ต้องห่วงเลยความเร็วในการโจมตีถูกแปลไว้หมดแล้วนะครับผมก็เตรียมเปิดให้บริการอยู่แล้วเนาะแต่ทำไมไม่ได้เปิดวะ <laughs> โอเคจะเป็นประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนใน พี ซี กันเลยดีกว่าสำหรับใครที่มี ไอ ดี บน พี ซี นะต่อไปครับเรามาดูขั้นตอนบน พี ซี อย่างแรกเลยคือกดดาวน์โหลดเหมือนเดิมเลยนะครับผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปแตกไฟล์กันทีหลังนะหาไฟล์เกมก่อนสำหรับใครที่รู้แล้วก็สามารถกดเข้าไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้กดมาที่ Netmarble ครับกดไปที่ตั้งค่าเกมนะครับผมแล้วก็ทำการกดจัดการการตั้งค่าอ่ะและตรงนี้นะครับผมมันจะมีตำแหน่งไฟล์ให้ดูอยู่กดดูไปเลยนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกดเข้าไปที่ Seven Knights Rebirth นะครับผมแล้วก็มาที่ Project Re จากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยมาที่ Content ครับแล้วก็ Pack นะขั้นตอนนี้ก็จะคล้ายๆมือถือเลยนะกดสร้างครับสร้างโฟลเดอร์แล้วก็เป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า mod นะครับผมโอเคและขั้นตอนถัดไปนะครับผมก็คือการไปเอาไฟล์นี่แหละกดไปที่ดาวน์โหลดครับเราดาวน์โหลดไว้ไหนกดคลิกขวาแตกไฟล์ mod ครับแยกทั้งหมดกดแยกไปเลยจากนั้นนะครับผมก็ทำการกดไปที่ไฟล์กดคัดลอกได้เลยนะครับผมอ่ะเอาไฟล์ mod ไปและทีนี้นะครับผมก็ให้เราเนี่ยกลับไปที่เดิมใครเปิดอยู่ก็เอาไปวางได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เปิดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งกดไปที่ดูเหมือนเดิมครับอ่ะกดไปที่ตรงนี้นะครับผมกดไปที่ Project Re นะ จากนั้นก็ content อ่ะแพ็คครับ แล้วก็ไปที่ mod นะ แล้วก็วางไปเลยไฟล์ตัวนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็บน พี ซี ของคุณเนี่ยก็มีภาษาไทยแล้วเนาะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณนะครับผมจากทางต้นโพสต์ด้วยที่ทำให้เราเนี่ยมีภาษาไทยได้ใช้กันนะครับผม นอกจาก mod แล้วก็ยังมีการแปลภาษาอีก ซึ่งการแปลภาษาตรงนี้เนี่ยมันมาจากทางด้านของ Official ต้องรอเปิดนะครับผมเขาทำภาษาไทยพร้อมที่จะเปิด global เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ เราก็รอลุ้นกันอีกทีว่าเขาเนี่ยจะเปิดให้บริการในช่วงไหนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม